สวัสดีครับพี่น้องเกษตรพึ่งตนกับมาอีกแล้วครับผมมื้อนี้ก็มาเจออีกฟาร์มแพะหนึ่งครับผมอยู่ที่แถวนี่แหละครับผมอยู่วัฒนานครเนาะบ้านสนามบินน้อยเนาะครับผมกะถ้าหลายฟาร์มเลยพี่น้องมื้อนี้ครับผมกะเลยไปเจออีกฟาร์มนึงเนาะครับผม ก็เลยสอบถามเพิ่นว่าเพิ่นการเลี้ยงเพิ่นมาจังไดเนาะครับเนาะลงทุนแล้วมันจักบาทเนาะครับเนาะพี่น้องเข้ามาแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์เลยครับเด้อถามกับเจ้าของฟาร์มเพิ่นครับผม สวัสดีครับผมอ้าว
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผมจังไดเนาะพาไปเบิ่งแพะแหน่ครับพี่น้องเพิ่นอยากได้แพะนะครับผม
โอ้ อันนี้ก็เป็นแพะพื้นบ้านเท่าไหร่ครับนี่
ครับผมพาไปเบิ่งแหน่ครับผมซื้อหยังเนาะนี่เอาถามซื้อก่อนครับผม
ซื้ออ้วนครับซื้ออ้วนครับ
ซื้ออ้วนเนาะ ฟาร์มนี่ตั้งอยู่ไสล่ะครับบอกพี่น้องแหน่ครับผม
อยู่บ้านนอนสนามบินครับ
บ้านนอนสนามบินเนาะครับเนาะ
ตำบลห้วยโจนนะครับ
โอ้ตำบลห้วยโจดอำเภอชนะเนาะครับเนาะไปพี่น้องไปเบิ่งแพะกับเพื่อนครับผม
อำเภอวัฒนา
โอ้กะทินี่เฮาก็ตัดมากองไว้จังซี่เลยบ่นี่
ครับครับ
โอ้พี่น้องเอ้ย
แต่ถ้าก็ให้มันกินเป็นเวลาครับ
กินเป็นเวลาเนาะ
เออ
คนก็กินได้ตัวนี้พี่น้อง
ได้ ได้อยู่
<laughs> อาหารคนแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ <laughs> ไปพี่น้องไปเบิ่งแพะเพิ่ม
นี่มันเหลือหน่อยแล้วเพราะว่าปั่นให้ เพิ่นผู้เพิ่นอยากเลี้ยงน้ำแหน่เนี่ยก็ปั่นเพิ่นไปนะ
อ๋อ
นี่เหลือบ่จักตัวละเหลืออยู่บ่จักแม่ละ
ใช่ครับผม
คอก็สิหกแน่เพราะช่วงนี้บ่ได้เก็บ <laughs> หยากก็งัวอยู่งัวบ่มีหม่องไป
อ๋อ เข้าไปได้บ่ครับเนี่ย
ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่
ไปถ่ายใกล้ๆให้พี่น้องเบิ่งแหน่เพราะว่าจะได้เบิ่งโตเบิ่งหยัง ว่าการเลี้ยงการเป็นจังได ก็อาจสะอาดอยู่มันบ่แฉะกะซ้างมันเถาะ
มันกะถ้าฝนตกก็อยากแฉะอยู่ครับอยากชื้นๆอยู่
บ่
ยังไม่ทันได้เก็บแต่ยังเลย3 มื้อแล้ว
อ๋อ บ่ นี่เด้อพี่น้องเด้อครับผม นี่ครับผม
เอาแบบง่ายๆ
ไปง่ายๆเนาะครับผม
บ่ได้เลี้ยงยาก
เลี้ยงแบบธรรมชาติเฮาเนาะ
ธรรมชาติธรรมชาติ
ลงทุนนั่นครั้งแรกเขาลงทุนมาจักตัวแล้วครับนี่ครับ
ก็ มัน เทื่อแรกเลยนี่คือเลี้ยงไป คือเลี้ยงไปกะปั่นผู้อยากเลี้ยงไปนำสินะ ลงทุนที่แรกเลยกับเก่าแม่ แต่กะพวกนี้ที่เหลืออยู่นี่ก็คือเป็นลูกเป็นหยังรุ่นลูกมันเบิดแล้วล่ะ
อ๋อเป็นพวกกำไรแล้วเนาะ
เอ
อ๋อ
อ
ลงทุนไปก่อแม่เนาะพี่น้องเนาะก็เพิ่นก็ลงทุนบ่หลายเนาะประมาณนี้แหละครับผม
บ่หลายครับ
ลงทุนบ่หลายเนาะพ่อพันธุ์กับพ่อพันธุ์พื้นบ้านเฮานี่เนาะ
เออพื้นบ้านครับ
ครับผมบ่แม่นเลือดร้อยคืออย่างเพิ่นเนาะลูกผสมเนาะ
เป็นลูกผสม ลูกผสม
สำหรับพี่น้องที่ว่ารักอันบ่ค่อยมีทุนก็จับต้องได้เนาะ
เออนั่นล่ะ
จับต้องได้ก็บ่ต้องไปซื้ออันเลือดร้อยคืออย่างเพิ่นเพราะว่า
เออ
สำหรับพี่น้องเพิ่นทุนน้อย
ก็คือถ้าทุนหน่อยก็ประมาณนี้แต่ถ้าทุนหลายถ้าพัฒนาไว้
ครับผม
ก็คือเข้าขึ้นทางด่วนน่ะล่ะ
แม่นเนาะ
ก็ต้องจ่ายค่าทางด่วนน่ะเจ้าก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอ่ะ
แม่น แม่นนั่นแหล้วเนาะ
มันก็ต้องแพงแน่คือ
แม่น
พัฒนาไปถึงอันนี้ก็ ถ้าเริ่มต้นน้อยๆก็ค่อยๆพัฒนาไปก็ได้อยู่
โอ้แม่นอยู่ เราก็ค่อยเลี้ยงค่อยศึกษาไปเรื่อยแล้วเนาะเราก็จะฟ้าวกระโดดเนาะจะฟ้าวกระโดดก้าวเราค่อยศึกษาไปเรื่อยอันใดดีเราก็เฮ็ดไปเรื่อย
ครับครับค่อยศึกษาไปเรื่อย ค่อยๆค่อยๆนะลองผิดลองถูกก่อน
แม่นลองผิดลองถูกก่อนพี่น้องเอ้ย
เพราะว่า มันแพะเนี่ยมันเป็นอิหยังที่ มันเลี้ยงยากนะเลี้ยงยากแต่คนบ่เข้าใจนะ
แม่นๆๆๆ
โรคภัยมันหลายก็ลองผิดลองถูกไปก่อน
แม่น
มือใหม่ก็บ่แนะนำให้เลือดสูงเลยแบบต้องแบบนี้ล่ะลองผิดลองถูกก่อน
อืม เออครับผม พี่น้องฟังไว้เด้อครับผม ถ้ามือใหม่เราก็บ่แนะนำให้เลือดสูงเนาะครับเนาะ
เพราะว่ามันลงทุนสูง
เออมันลงทุนสูงเนาะ
แล้ว
อืม
พวก ถ้าลงทุนสูงแล้วมันโรคภัยมันหลาย
อ๋อมันโรคภัยมันหลายเนาะครับเนาะ
ครับ
เราก็เลี้ยงแบบธรรมดาไปก่อนเนาะ
เอาแบบนี้ก่อนลองผิดลองถูกก่อนเฮียนหูกับมันก่อน
ครับ แม่นอยู่ครับพี่น้อง
เฮียนหูกับมันไปก่อน
ครับผมว่านิสัยมันเป็นจั่งใดกินอิหยังแหน่เนาะอาหารเนาะ
ครับมันมีโรคมีภัยแบบใดกินอาหารแบบใด
เออมีโรคมีภัยเนาะ เราต้องรู้การรักษามันพร้อมเนาะ
ครับครับครับ
จั่งซั้นล่ะพี่น้อง
เออ
ถ้าเราเลี้ยงแบบว่าเจือจ้าไปมาถ้าเป็นหยังมาก็สิบ่คุ้มทุนเนาะสิเก็บหลายว่าติ
ครับ ครับแม่นแม่นครับครับ ครับ เกษตรกรเขาจะเป็นจังซี่ล่ะ
<chuckles> แม่นนั่นแหล้ว
มันต้องหาข้อมูลต้องศึกษาเอาคือลองผิดลองถูกอะ
แม่ แม่นติ
ลองเบิ่งก่อน
อืม อีตัวนั้นแฝดสองบ่ครับผมนี่คือจั่งเห็น
แฝดสามครับ
แฝดสาม
แฝดสามครับ
โอ้ตัวนี้บ่แฝดสาม
เออแฝด
พี่น้องมึงแฝดสาม
นั่นแหละ
อืม
แฝดสาม
อืม แม่มันตัวแดงบ่
แม่ตัวแดงครับ
อันนั้นน่ะพ่อพันธุ์บ่นั่น
พ่อพันธุ์ครับ
โอ้พ่อพันธุ์บักอย่างใหญ่เลยพี่น้อง
พ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์มัน นี่แฝดสามเด้อพี่น้องเด้อ
พ่อพันธุ์ลูกผสมฉะนั้น
อืม
ผสมพันธุ์นมพันธุ์นม
อืม เป็นพ่อพันธุ์นะพี่น้อง เออก็ดีมันสะอาดดีเนาะเออนี่หน้าตาคือกันเบิดเนาะแฝดสามนี่เนาะ
สาม
พี่น้องแฝดสามเด้อครับนี่ แฝดสาม ถ้าพี่น้องก็นี่
ถ้ายังมือใหม่ๆนี่ถ้าแฝดร้ายนี่จะบ่ค่อยรอดคือลูกมันน่ะโอกาสตาย้สูง
ว่า โอ โอ้มันเป็นจั่งใดครับพี่
เพราะว่ามันหนึ่งครับ ถ้าแม่มีนมแค่เนี่ยแล้วลูกหลายๆเนี่ยแม่นบ่
อืมอืมๆ
มันก็ ตายแน่ลูกบ่ได้กินนมแน่หยังแน่ไป
อ๋อ
ต
เห็นเรียกว่าเขาป้อนนมให้มันกินบ่แม่นบ่
้องป้อนนมครับต้องซอยมันระยะแรกต้องซอยมันก่อน
อื ม อืมแต่ยาเนี่ยต้องซอยมันก่อนเนาะ
ครับอาทิตย์แรกนี่ต้องซอยมันก่อน
อ๋อครับผม
พวกแฝดสามแฝดสี่เนี่ย
อืม
ถ้าบ่ซั่นบ่รอด
จั่งนั้นบ่รอดเลย
บ่รอดบ่รอด
บ่รอดครับพี่น้องฟังไว้เด้อครับ
ต้องมีตัวหนึ่งตัวใดต้องตายอ่ะคือมัน
อืมๆ ต้องเสียตัวหนึ่งว่าติเนาะต้องเสียตัวหนึ่งเนาะ
ต้องเสียต้องเสียต้องเสียหรือบางทีอาจจะเสียเบิดเลยก็ได้
แม่นครับผม
เออ
เพราะว่ามันก็กินนมมันก็มันเต้ามันน้อยเนาะ
ครับตามนมมันหน่อย
เต้านมมันน้อยแล้วก็
เออ
บางคนเขาก็มีขวดนมไว้เนาะบางทีเนาะมีขวดนมไว้สำหรับป้อน
เออ นี่แหละคือต้องศึกษาก่อนต้องศึกษาก่อน
แม่นครับผมพี่น้องก็
มือใหม่ๆต้องศึกษาก่อน
ครับฟังไว้เด้อครับเด้อมือใหม่เราต้องปรึกษาก่อนนะครับเนาะบ่แม่นว่าเราสิ
ศึกษาก่อน
มีเงินหลายๆเราซื้อตุ๊บทีเดียวว่าติ
เออต้องศึกษาก่อน
ต้องศึกษาก่อนเพราะว่ามันก็มีผลเสียกับผลดีนำเนาะ
ลองผิดลองถูกไปก่อน
ถ้าผลเสียอาจสิเสียหลายแต่เราลงทุนหลายเนาะ
ครับ อย่าไปคิดว่ามันจะสวยหรูหมด
ครับผม
มันเป็นมัน
แม่นเป็นไปบ่ได้ดอกว่าติเนาะนั่นล่ะ
อะไรก็ได้ เฮ็ดหยังมันต้อง
นี่ล่ะก็เลยว่าจะมาถ่ายหลายๆฟาร์มหลายๆฟาร์มเพิ่นก็บอกว่าโอเคอยู่เนาะแต่หลายฟาร์มเพิ่นก็ว่าดี
ครับ แต่ว่าเรื่องการตลาดเรื่องหยังก็โอเคอยู่
การตลาดนี่ มันโอเคอยู่พี่น้องแต่ว่าการดูแลการรักษาเรานี่ล่ะครับผม
นั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ
เราต้องเข้าถึงตรงนี้พร้อมเนาะ
ครับ
เพราะเราต้องเข้าถึงตรงนี้พร้อมว่าดูแลรักษามันได้บ่หายาหยังมาให้มันเวลาเพิ่นเจ็บเพิ่นป่วยแม่นบ่
เออ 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 ครับ
เราต้องเอาใจใส่มันจั่งซี้เนาะ
ครับ
มันจั่งสิคุ้มเราหั้นน่ะเวลาเราลงทุนไปเนาะนี่ล่ะพี่น้องฟังไว้ครับผมนี่ครับผม
เออ เกษตรกรเขา
อืม
จะเสียเปรียบกับตรงนี้ล่ะคือเขาบ่มีภูมิเห็นเขาเลี้ยงเขาก็เลี้ยงไปเลย
อืม เออ เออ ครับมันสิท้อตอนนี้ล่ะเนาะ
เออพอเลี้ยงไปก็เกิดปัญหาพอเกิดปัญหาแล้วนี่ก็จะ
ครับเออ ครับ ก็จะขายไว้ดิเนาะ
ขาดทุนล่ะที่นี่ขาดทุนล่ะ
เออขาดทุนก็อยากขายเนาะเพราะว่าก็ท้อไปแล้วเนาะท้อแท้การเลี้ยงไปว่าดิครับผม
เออท้อแท้ เออ เออ
เห็นเขาคือยังมาขายได้ดีแท้ว่าดิเนาะ
เออเอ๊ะเป็นหยังเขาเลี้ยงเขาแต่ว่า
<laughs> เออ
หนึ่งมันต้อง มีคือเอิ้นว่ามันต้องมีความรู้ก่อน
แม่น
ปัจจัยสำคัญเลยเรื่องความรู้
แม่นความรู้ก่อนเนาะอืม
เออเกษตรกรเขาขาดความรู้
แม่น
คือเห็นเขาเฮ็ดก็เฮ็ดนำเห็นเขาปลูกข้าวก็ปลูกข้าวเห็นเขาปลูกมันก็ปลูกมัน
แม่น แม่น แม่นแม่นคือจั่งว่าเฮ็ดตามเขาตามกระแส
เออ ตามเข้าไปตามเข้าไปเออแต่เราบ่ได้มีความภูมิบ่ได้มีความรู้
ตามกระแสเขาไปเรื่อยเนาะ อืมแม่นแต่เราบ่รู้มีความรู้ว่าเราสิถนัดทางนี้บ่ว่าติเนาะเออครับผม
เออ เรายังบ่เคยเจอปัญหา
เราบ่ทันเจอปัญหาเนาะ
เออ
ครับผม พี่น้องก็ศึกษาไว้ครับผมเพราะว่าบางทีมันต้องมาศึกษาก่อนน่ะ
ครับครับ มันต้องศึกษาก่อน
ว่าการเลี้ยงการหยังมัน
ต้องหาภูมิก่อน
หาภูมิก่อน
เออ
แล้วก็ เรียนรู้มันก่อนว่า
ครับ
มันเป็นจั่งใดจั่งใดมันกินอาหารหยังแหน่การรักษาเนาะเราใช้ยาอิหยังอยู่นี่ครับผมยารักษามันนี่แหม
เออ ก็ต้องหมั่นถ่ายพยาธิครับ
อืม
อันดับแรกเลยคือต้องหมั่นถ่ายพยาธิ
ต้องหมั่นถ่ายพยาธิเนาะ
ครับ
ครับผม
คือถ่ายต้องถ่ายพยาธิเพราะพวกนี้มันจะแพ้พยาธิ ทั้งพยาธิเม็ดเลือดพยาธินี้แต่ต้อง
อ๋อ พยาธิมันจะมาจากไสล่ะพี่
มาจากหลายปัจจัยครับ
เอาบอกพี่น้องเพิ่นดูครับผมอืม
หนึ่ง มาจาก อาจจะติดมานำอาหารติดมานำเนี่ยอย่างกระถินอย่างเนี่ยหรือความชื้นจังซี้
อืม
มันลงดินลงหยังจังซี้เพราะว่าพวกนี้มันจะไวต่อพยาธิมาก
อ๋อ อ๋อ อืม
ต้องหมั่นถ่ายพยาธิ
ครับผม ต้องหมั่นถ่ายพยาธิเนาะ
ครับต้องหมั่นถ่ายพยาธิ
อ๋อสิเลี้ยงซื่อๆมันก็บ่อ้วนบ่ใหญ่เดะเพราะว่ามันมีพยาธิแม่นบ่
<laughs> ครับ
อ๋อ
ต้องหมั่นถ่ายพยาธิพวกนี้ถ้าเป็นพยาธิปุ๊บโอกาสตายถ้าเขาเม็ดเลือดเรายังแบบมีโอกาสตายสูง
อืมโอกาสตายมันสูงเนาะเออนี่พี่น้องเด้อฟังไว้เด้อครับเด้อ
ครับ
นี่ครับผมอืม
ปัญหาของแพะคือพยาธิ
อืมปัญหานี่ไปคือพยาธิเนาะแต่เรื่องอาหารล่ะพี่
พยาธิ พยาธิ อาหารก็กฐินแหน่หญ้าก็ได้บ่จำเป็นแต่จะตัดกฐิน
อื ม ครับผม
หญ้าก็กินเพราะพวกนี้มันสัตว์พวกนี้มันกินหญ้ากินหยังได้อยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อมันกินได้ทุกอย่างเนาะ
กินได้ทุกอย่าง
อืม แต่ว่าถ้าระวังคือพวกพยาธิ
คือกฐิน ครับกฐินนี่มันจะง่าย
อ๋อก็ถึงง่ายแม่นบ่
มันง่ายตัวหล่ะเนาะ
อืมแม่นติเนาะ
ตัด สองสามกิ่งก็โยนให้กินกันแล้วเลย
แม่นเราก็ย่างไปหาเล่นหาเที่ยวได้เนาะ <laughs> เออดิ
เออ เออ
ก็ง่ายบ่ต้องหยังเนาะ
ตาความชื้นบ่ชอบความชื้นแพะเนี่ย
อ๋อมันชอบแห้งๆแม่นบ่
ชอบแห้งๆครับชอบแห้งๆ
อ๋อ
พื้นคอกเนี่ยเรื่องเสียมันเรื่องผมนี่มันเฮ็ดแบบอันนั้นคือแต่ถ้าหลักมาตรฐานนี้เด้
อืม
ต้องเมตร50ขึ้นไป
โอ้เขาเมตร50แม่นบ่ความสูงแม่นบ่อ๋อ
ครับจากพื้นต้องเมตร 50
เมตร50 เนาะอันนี้เราก็เฮ็ดไปก่อนเนาะ
ให้มัน เพราะว่ามันบ่ชอบความชื้น
เราก็ลองไปก่อนเนาะพี่เนาะ
ครับครับ
เราลองไปก่อนว่ามันสิไปได้แต่ส่ำใดเนาะเราต้องลองไปก่อนบ่แม่นว่าเฮ็ดคอกบักอย่างงามแล้วเลี้ยงไปเลี้ยงมาขี้คร้านเลี้ยงก็เสีย
เออ มันบางทีเหลือได้คอกเปล่าดิ
เฮ็ดได้คอกเปล่า
เออได้คอกเปล่าเลย
<laughs> แม่ก็เสียเนาะเสียโอกาสเนาะ
เออ เดี๋ยว
ก็เสียก็คอกก็ลงทุนไปแล้วว่าติ
ผมมาทุกคนถามว่าถามผมก็จะแนะนำนี่แหละผม
อืม เออ
บ่ให้ว่าเออเอาซื้อเลย
แม่นพี่เนาะ
บ่เอา
บ่เอาเนาะ
เออเพราะผมเคยโดนมาแล้วไง
แม่นครับผม
ผมเคยโดนมาแล้ว
อิหยังมันก็ง่ายเบิดแหละพี่แต่ว่าแต่เราสิเข้าใจบ่ว่าติเนาะเข้าใจการดูแลการรักษามันบ่ว่าติเนาะเราต้องแล้วเราต้องรับปัญหามันได้เพื่อพร้อมว่าติเนาะ
ใช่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 ครับ ใช่ใช่
ว่ามันเกิดปัญหาหยังเราต้องรับได้พร้อมว่าติบ่แม่นว่าสิเลี้ยงๆอย่างเดียวแม่น
เออ ต้องรู้จักปัญหาก่อน ต้องรู้จักปัญหาก่อน
ครับผม
เออ
ถ้าเรารับปัญหามาได้ก็โอเคแม่นบ่เราก็เลี้ยงไปต่อได้แม่นบ่แต่เรารับบ่ได้ก็แสดงว่าเราก็คงไปต่อบ่ได้แม่นบ่
เออ ได้ได้ อา มันเสียหายมากมันก็ท้อแท้
มันเสียหายมานั่นล่ะครับผมพี่น้องเด้อฟังไว้เด้อครับผม
เออ
มันก็มีแล้วหลายแนวทางนะหลายคิดเนาะครับเนาะแต่ผมว่าที่ดีๆน่ะพี่น้องก็ศึกษาดีก่อนดีกว่า
อืม ต้องศึกษาก่อนครับต้องศึกษาก่อน
ครับผม เฮ็ดหยังล่ะเราต้องศึกษาก่อนว่าสิไปไสเราต้องศึกษาก่อนสิไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาสิไปปลูกหมกกับมันเราต้องศึกษาทุกอย่างล่ะพี่น้องเฮ็ดหยังเราต้องศึกษาก่อนศึกษาก่อนแล้วเตรียมพร้อมไว้ก่อนมันก็จะดีที่สุดเนาะการลงทุนการลงวางแผนเรามันจะง่ายกว่าครับผม
แม่นแม่น แม่น เออ เออ ครับ ครับ อืม
มันจะง่ายกว่าการสูญเสียเนาะพี่เนาะ
อืม
มันจะสูญเสียน้อยกว่าเนาะ
เออ
ดีกว่าเราบ่ได้ศึกษาเลยว่าติ
เออ
เราตุ้มตามมาเพราะว่ามันเป็นมาปึ๊บเราสิแล่นไปหาผู้ใดล่ะว่าติ
เออ
หาเป็นกลางค่ำกลางคืนมาเนาะ
แม่นแม่นครับ
หาเป็นเก็บเป็นกลางคืนจั่งซี้เราโทรไปหาผู้ใดล่ะเนาะเขาก็นอนหลับกันเบิดแล้วว่าติเนาะนั่นล่ะครับผมพี่น้องเราต้องศึกษาไว้ก่อนครับผมจะง่ายกว่าเนาะครับเนาะเราจะได้แก้ไขได้ง่ายแก้ไขได้ถูกเนาะนี่ครับผม
ครับ เออ เออ ครับ ครับ อยากได้แพะนั้นก็เขามาเนี่ยบ้านเนี่ยเขาเลี้ยงหลาย
อืม อ๋อครับผม
เออบ้านน้อยสนามบินเนี่ยตำบลห้วยโจก
อ๋อครับผม
อำเภอวัฒนาเนี่ย
ครับผม
เลี้ยงกันหลายคอก
เลี้ยงกันหลายคอกอยู่เนาะ
ครับเลี้ยงกันหลายคอกอยู่
อืม ครับพี่น้องฝากพี่ฝากเบอร์โทรพี่น้องไว้แหน่ครับผมหาเพิ่นอยากมาศึกษาในความรู้ในการเลี้ยงแพะนะครับผม
อ๋อ เบอร์โทรผมก็061
ครับผม
581
ครับผม
6787
6787เนาะก็ชื่อพี่หยังเนาะ
ครับผม ชื่อพี่อ้วนครับพี่อ้วน
พี่อ้วนเนาะครับผมอยู่บ้านน้อยสนามบินเนาะวัฒนานครนะครับเนาะก็ขอบคุณครับพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับด้วยเป็นกำลังใจให้ครับผมขอบคุณครับผม
ตำบลห้วยโจกนะครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมครับผม